พิเศษนะครับ แต่ว่าวันนี้เดือดเท่าเมื่อวานหรือเดือดกว่าเมื่อวานหรืออุณหภูมิน้อยกว่าเมื่อวาน คือเมื่อวานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เดือดแล้วฮะมันมีมันมีเรื่องที่เป็นไวรัลด้วย
ครับ ใช่
อ่าแต่แต่อุณหภูมิความเดือดของวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ผมว่าเมื่อวานเดือดแบบเป็นเรื่องของการตอบโต้นะครับด้วยเรื่องจุดยืน แต่วันนี้เนี่ยเดือดด้วยเรื่องของการตอบโต้กันในเชิงข้อมูล
ครับ ครับ
นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ไม่พอใจที่ก้าวไกลพูดเรื่องการจัดงบประมาณแบบนี้เจ๊งเจ๊งไม่ว่าขายหน้าไม่ได้นะครับแล้วก็เลยมามาโจมตีก้าวไกลเรื่องคุณพรรคพรรคคุณโดนยุบไอ้พวกโดนยุบเนี่ยเจ๊ง
อืม อืม อ่า อือฮึ
นะครับอันนี้เป็นการเป็นการเป็นการเดือดในเชิงการหลักการ หรือว่าจะเรียกว่าการแซะอะไรก็แล้วแต่
ที่จริงตอนการอภิปรายของทางคุณบรูคดนุพรเนี่ยนะไอ้ระหว่างนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าคุณบรูคเป็นหนึ่งในคนที่มีรายชื่อในการอภิปรายเรื่องภาพรวมงบประมาณ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ซึ่งคนที่อภิปรายในเรื่องภาพรวมจริงๆควรจะเป็นคนที่อภิปรายในเรื่องซึ่งแบบเป็นเรื่องหลักการ
ครับ
นะครับเป็นเรื่องภาพรวมเป็นเรื่องของการแบบคนอภิปรายในเชิงหลักการเอ่อภาพรวมเนี่ยเป็นเหมือนกับ brand ambassador ของแต่ละพรรคในการอภิปราย
อ่า
เช่นถ้าเกิดสมัยก่อนที่เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านรอบที่แล้วเนี่ยคนอภิปรายก็จะเป็นคุณหมอชลน่าน
ครับ
นะครับกล่าวปริดก็จะเป็นคุณสุทินคลังแสง
อืม
จะต้องเป็นคนที่อภิปรายแล้วเห็นประเด็น
อือฮึ
นะครับแล้วไม่ทำให้คนสับสนว่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ครับ
นะครับคุณบรูคดนุพรเนี่ยเป็นเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่เพื่อไทยใช้ในการอภิปรายนะครับคือรอบนี้ถ้าเกิดจะสังเกตยุทธศาสตร์การอภิปรายของเพื่อไทยเนี่ยเขาพยายามจะ rebrand ตัวเองให้เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่
อือฮึ
นะครับเขาเอาคนใหม่ๆมาอภิปรายค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับคุณเดียคติยานะครับคุณหญิงลินทิพรนะครับหรือว่าคุณชยาภาต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสสสมัยที่สองทั้งสิ้นปกติธรรมเนียมเพื่อไทยเนี่ยสสสมัยที่สองเนี่ยบทบาทในสภาจะมีได้แค่หนึ่งประท้วง
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับสองประท้วงอีกรอบ
ครับผม
นะครับไม่
อันนี้คือบทบาท
บทบาทจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นรอบนี้เพื่อไทยเขาเปลี่ยนเปลี่ยนแนวเขาพยายามจะสู้กับก้าวไกลที่ก้าวไกลเนี่ยภาพเป็นคนรุ่นใหม่ชัดอยู่แล้ว
อ่า อือฮึ ครับ
นะครับทีนี้พอพอเพื่อไทยเขาจะเปลี่ยนแนวแบบนี้เนี่ยนะครับคุณบรูคก็ถูกดันขึ้นมาแต่ว่าผมว่าเมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยภาพของการชูความเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเพื่อไทยเสียหลักแล้วเพราะว่าคุณบรูคแทนที่จะอธิบายในเชิงหลักการนะครับอย่างอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ยก็กลับไปทำการตอบโต้นะครับในในเชิงการเมืองนะครับอย่างเช่นไปเยาะเย้ยก้าวไกลเรื่องการยุบพรรคเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ไม่ควรจะจะพูดเลยอย่างสิ้นเชิง
อือฮึ อืม
แล้วคุณบรูคเองก็อายุก็สี่สิบกว่าแล้วในแง่ของวุฒิภาวะนะครับหรือว่าในแง่ของความสามารถในการควบคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยควรจะต้องมีมากกว่านี้
ครับ อือฮึ
นะครับคุณบรูคอาจจะไม่พอใจที่ก้าวไกลพูดเรื่องเอ่อการจัดงบประมาณที่เจ๊ง
ครับ
นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าต่อให้ไม่พอใจก็ควรจะตอบโต้ในเชิงประเด็น
อือฮึ
ว่าสิ่งที่ก้าวไกลบอกว่ารัฐบาลชุดนี้จัดงบประมาณแบบเจ๊งไม่ว่า
อา
ขายหน้าไม่ได้เนี่ย
ครับ
นะครับคุณบรูคคิดว่ามันไม่ได้เจ๊งตรงไหนอย่างไร
อือฮึ
แต่คุณบรูคไปตอบโต้นอกประเด็นนะครับคือบอกว่าไอ้พวกเจ๊งเนี่ยมันคือพวกยุบพรรคอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น
อา ครับนะคือ พยายามจะบอกว่าคือตอนแรกบอกว่าประเทศเนี่ยไม่เจ๊งหรอกครับ
ใช่ครับ
อ่าเท่าที่จำได้ใช่ไหมอ่าเปลี่ยนรัฐบาลยุบสภาก็ประเทศก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าแต่ประเด็นคือไอ้ประโยคที่สองนี่แหละ
ใช่แล้วประโยคที่สองเนี่ยมันทำให้ภาพลักษณ์ของการอภิปรายเนี่ยของของรัฐบาลเนี่ยเสียหมดเลยไง
ไอ้เรื่อง อือฮึ
คือมันกลายเป็นว่าณวันนี้ไม่มีใครรู้แล้วแหละว่าเพื่อไทยพูดอะไรในหนึ่งหรือสองวันที่ผ่านมา
ครับ
ในการอภิปรายงบประมาณรอบนี้สิ่งเดียวที่คนจะจดจำคือเพื่อไทยนะครับโฆษกพรรคและกรรมการบริหารพรรคเนี่ยด่าก้าวไกลว่าไอ้พวกโดนยุบพรรคนี่คือพรรคเจ๊ง
อือฮึ
ณวันนี้คือแบบนี้ซึ่งซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ามันทำให้ภาพของพรรคเพื่อไทยเนี่ยกลายเป็นภาพของการเอ่อเป็นพรรคที่แบบ
อืม
ขัดแย้ง
อืม
นะครับเป็นพรรคที่ทำสงครามน้ำลายเป็นพรรคที่ใช้วาทกรรมในการตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองรัฐบาลเนี่ยเล่นเกมแบบนี้ไม่ได้
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามถ้าเริ่มเล่นเกมแบบนี้เนี่ยครับมันไม่ดีกับรัฐบาลเอง
ครับปกติแล้วการเมืองในระบบรัฐสภาเนี่ยนะฮะอ่ะแน่นอนนายกมาจากสสนะนะครับหมายถึงว่ามาจากการโหวตเลือกของสสของสภาเนี่ย
ครับ
สงสัยว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาถ้าผมเป็นสสรัฐบาลแล้วผมอภิปรายเรื่องงบประมาณเพื่อส่งไปยังรัฐบาลเนี่ย
อืม
เนื้อหาในการอภิปรายมันจะไปเป็นเป็นแนวไหนหมายถึงว่าฝ่ายค้านเนี่ยแน่นอนมันมันแน่นอนแหละต้องค้านถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นผมเป็นรัฐบาลต้องปกติเขาอภิปรายกันในแนวไหนอวยมีอวยไหม
เออส่วนใหญ่ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
อันนี้ไม่รู้จริงไม่รู้จริง
ส่วน ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับก็จะเป็นการอภิปรายในเชิงอวย
อ่าฮะ
นะครับทีนี้การอวยเนี่ยไม่จำเป็นต้องด่าคนอื่นก็ได้ไงก็อวยในที่ตั้งของตัวเองไป อวยว่ารัฐบาลเราดียังไงรัฐบาลจัดงบดียังไงเคารพประชาชนยังไงฟังเสียงประชาชนยังไง
อ่า อ่าฮะ
อวยในที่ตั้งไปอย่างนั้นคือคือการอวยแบบพอเพียง
ครับ
แต่เมื่อเป็นการอวยแบบก้าวร้าวอันนี้เริ่มไม่ดีเช่นการโจมตีคนอื่นด้วยเรื่องยุบพรรคเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหมเพราะว่ายิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคือเพื่อไทยเองเนี่ยก็เป็นพรรคที่มีประวัติศาสตร์ที่ที่พรรคในเครือข่ายโดนยุบไปแล้วสามรอบ
อ๋อ ครับ
คือไทยรักไทยพลังประชาชนและไทยรักษาชาติ
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นเกมของการโจมตีคนอื่นด้วยวาทกรรมทางการเมืองเนี่ย
อือฮึ
เล่นเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ
มันเข้าตัว
มันเข้าตัวมันต้องหยิบพลาสเตอร์หยิบยาแดงมาทาแผลตัวเองทันทีอ่ะแล้วแล้วยิ่งคุณบุ๊กแกไปบอกไงครับว่า
อืม
พรรคการเมืองที่เจ๊งคือพรรคการเมืองที่ถูกยุบพรรคเนี่ย คือถ้าผมเป็น รองโฆษกก้าวไกลคือคุณลิซ่าเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณลิซ่าเขาก็ตอบโต้ว่าคุณบรูคอย่างเงี้ยเป็นกาฝากประชาธิปไตย
อือฮึ
ใช่ไหมครับถ้าผมเป็นโฆษกก้าวไกลเนี่ยผมจะตอบโต้หนักกว่าลิซ่าอีก
อือฮึ
นะผมจะบอกว่าถ้าคุณบรูคบอกว่าการถูกยุบพรรคคือคือการเจ๊ง
ครับ
นะพรรคที่เจ๊งคือพรรคที่ถูกยุบพรรคเนี่ยนะครับถ้าผมเป็นลิซ่าผมจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นพรรคในประเทศพรรคการเมืองในประเทศนี้ พรรคที่เจ๊งอันดับหนึ่งคือเพื่อไทยนะครับ
อืม
เพราะคุณถูกยุบมาแล้วสามรอบในเครือข่ายก้าวไกลโดนไปแค่หนึ่งรอบแต่คุณนะสาม
อืม อือฮึ
ถ้าคุณบรูคบอกว่าก้าวไกลเป็นพรรคที่เจ๊งเพราะถูกยุบหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าใช้ตรรกะคุณบรูคเนี่ย พรรคในเครือข่ายเพื่อไทยเนี่ยสามรอบแย่กว่าเยอะมันการโจมตีอย่างนี้จริงๆมันไม่ควรครับ
อือฮึ อืม อืม
ประชาชนฟังการอภิปรายในงบประมาณสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นคือ รัฐบาลใช้เงินเงินไปเพื่อประชาชนอย่างไร
ครับ
นะครับเพราะว่าข้อกล่าวหาของก้าวไกลคือรัฐบาลจัดงบแจกเงินโดยตัดงบประมาณที่เป็นประโยชน์กับประชาชนจำนวนมาก
อืม
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนการอภิปรายของรัฐบาลควรจะต้องโฟกัสไปที่เรื่องนี้
อืม
ไม่ใช่การเปิดสงครามน้ำลายโจมตีก้าวไกล
อืม นะครับ ที่จริงเรื่องของการถูกยุบพรรคเนี่ย เอ่อ ของทางเพื่อไทยในอดีตเนี่ย มันเป็นเครื่องหมายยืนยันนะ ในการต่อสู้กับทั้งนิติสงครามตุลาการภิวัตน์อะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าพอหยิบยกเรื่องนี้มาเนี่ย มันกลายเป็นว่า อ้าว ถูกไหม มันกลายเป็นสิ่งที่เคยโดนกระทำมาในอดีตอะ
ใช่ใช่
มันเป็นสิ่งที่ประชาชนเห็นใจนะครับ
ใช่
voter นี่คือโดนกระทำนะ เขาไปโหวตเลือกมาถูกไหม
ใช่ครับ ใช่
แต่พอกลับมาใช้เรื่องนี้ มันเลยย้อนกลับไปในลักษณะนี้
คนจะรู้สึกว่าเอ๊ะคือคือคือต้องยอมรับก่อนว่าภาพของเพื่อไทยวันนี้คือคนมองว่าภาพเพื่อไทยเนี่ยเปลี่ยนจุดยืน
ครับ
นะครับเปลี่ยนจุดยืนเรื่องตบัดสัตว์เรื่องอื่นๆขั้วทางการเมืองอะไรด้วยก็ตามแต่
ครับ
ดังนั้นเมื่อวันนี้เพื่อไทยมาพูดเหมือนกับเป็น endorse รองรับรับรองการยุบพรรค
อืม
ว่าเป็นเรื่องเอามาเอามาโจมตีคนอื่นได้เนี่ยมันก็เหมือนกับเพื่อไทยมองว่าการยุบพรรคเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
นะครับจริงๆเพื่อไทยเองในสมัยที่ บรรพบุรุษของเพื่อไทยนะครับคือไทยรักไทยหรือพลังประชาชนหรือไทยรักษาชาติโดนยุบเนี่ยคนของเพื่อไทยเองก็ออกมาวิจารณ์การยุบพรรคกันเยอะ
อืม
ใช่ไหมครับว่าการยุบพรรคมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำมันทำลายประชาธิปไตย
ครับ
คือวันนี้คำถามใหญ่ที่สังคมงงคือในอดีตเนี่ยเพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรค
อืม
แต่วันนี้พอก้าวไกลจะโดนยุบเพื่อไทยหัวเราะเยาะซ้ำเติม
ครับ
มันก็จะกลับไปสู่ปัญหาใหญ่คือวันนี้เพื่อไทยเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่า
อืม
แล้วสิ่งที่คุณบุ๊กอภิปรายมันถึงเป็นปัญหาครับมันไม่ใช่แค่การการทำวาทกรรมโจมตีก้าวไกล
ครับ
แต่มันทำให้คน question หรือว่าตั้งคำถามเรื่องจุดยืนของเพื่อไทยว่าเพื่อไทยวันนี้ยังเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมแล้ว
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ในในกระบวนการทางการเมืองต่างๆของเพื่อไทยจนปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งปีเนี่ยเพื่อไทยยังแก้โจทย์นี้ไม่ตก
ครับ
นะครับแล้วสิ่งที่มันเป็นปัญหามากกว่านั้นคืออย่าลืมว่าในการอภิปรายคราวนี้เนี่ย คนที่นำทัพคือ คุณแพทองธาร
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยนะครับการอภิปรายทั้งหมดเนี่ยคุณแพทองธารเป็นคนดูทิศทางนะครับแล้วก็เป็นคนที่พยายามจะเป็น แม่ทัพในการอภิปราย นะครับโอเคในแง่การเมืองมันก็ประหลาดอยู่แล้วในว่าคุณแพทองธารไม่ได้อยู่ในสภา
อือฮึ
นะครับการที่คุณแพทองธารไม่เคยอยู่ในสภา
ครับ
นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่แต่เป็นแม่ทัพในการอภิปรายเนี่ย มันก็สะท้อนความประหลาดของของของพรรคเพื่อไทยอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าผมผมว่าที่เป็นปัญหามากกว่านั้นก็คือมันเป็นไปได้ไหมว่าคำอภิปรายของคุณบุ๊กเรื่องแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
มันสะท้อนว่าท่าทีของเพื่อไทยหรือยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยวันนี้ จะเป็นแนวนี้มากขึ้นหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าคุณแพทองธารเป็นคนเป็นเหมือนกับวาทยากรของการอภิปราย
ครับ
ของเพื่อไทยนะเพราะฉะนั้นมันเป็นเป็นไปได้ไหมว่าคุณแพทองธารคุณเอ่อคุณบรูคดนุพรเนี่ยกำลังโชว์ให้เราเห็นว่าทิศทางของเพื่อไทยต่อไปนี้เนี่ยจะเน้นทิศทางของการปะทะกับก้าวไกลมากขึ้น ซึ่งไม่ควรจะเป็นนะครับไม่ควรจะเป็นคือคือก้าวไกลเขาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาวิจารณ์รัฐบาลเป็นเรื่องปกติ
อืม อือฮึ ครับ
แต่พรรครัฐบาลเนี่ยจะไปเล่นเกมปะทะฝ่ายค้านไม่ได้
อืม
ในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยพรรคพลังประชารัฐเล่นเกมปะทะฝ่ายค้าน
ครับ
จบด้วยคนเกลียดพลังประชารัฐ
อือฮึ
ทุกพรรคที่เป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเล่นเกมปะทะฝ่ายค้านเนี่ย ประชาชนไม่ชอบเพราะประชาชนจะคุณรังแกฝ่ายค้าน
ไอ้คำว่าปะทะฝ่ายค้านนี้ อ่า มีรายละเอียดหมายถึงว่า ยกตัวอย่าง
ครับ
ให้ ให้ ให้เห็นนิดนึงได้ไหมครับว่าการปะทะลักษณะดังกล่าวเนี่ยนอกเหนือจากไอ้ประเด็นเรื่องเจ๊งยุบพรรคอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ ผมว่าก็เป็นเรื่องของสงครามน้ำลายซึ่งมันเกิดขึ้นขึ้นก่อนที่จะนอกสภามันก็เกิดบรรยากาศนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เห็นว่าเอ่อ
อืม
เอ่อองคาพยพต่างๆของพรรคนะครับหรือว่า
ครับ
อุปกรณ์ต่างๆกลไกต่างๆของพรรคก็มีลักษณะอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับการแสดงความเห็นของสสพรรคหรือรัฐมนตรีเองก็มีลักษณะของการการตอบโต้ทางการเมืองเยอะอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้เราเห็นทิศทางนี้ซึ่งซึ่งซึ่งผมไม่อยากให้เพื่อไทยเดินไปสู่ทิศทางนี้นะครับคือรัฐบาลเนี่ยต้องเป็นรัฐบาลที่เท่ๆ
อืม
นะครับรัฐบาลไม่ควรจะไปทะเลาะกับชาวบ้าน
อืม
นะครับแล้วรัฐบาลก็ต้องตระหนักว่าพรรคฝ่ายค้านนะครับหรือก้าวไกลหรือแม้กระทั่งคนเลือกก้าวไกลเนี่ยนะครับเขาอาจจะวิจารณ์รัฐบาลอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยแต่ในอีกขาหนึ่งเขาเป็นประชาชนมันเมื่อเขาเป็นประชาชนในรัฐบาลคือคนถืออำนาจรัฐ
อืม ครับ
นะครับคนถืออำนาจรัฐจะถูกประชาชนวิพากษ์ยังไงก็ตามแต่เนี่ยไปไปด่าประชาชนกลับไม่ได้ ไม่ใช่แค่ในสภานะครับแต่แม้กระทั่งนอกสภาเนี่ยผมว่าพรรคที่เป็นรัฐบาลก็ต้องยึดหลักนี้ไว้อย่างอย่างเคร่งครัดว่าเมื่อคุณเป็นรัฐบาลเนี่ย
อืม
คุณเจอคนเห็นต่างคุณคุณด่ากลับไม่ได้เจอฝ่ายค้านคุณก็ไม่ควรด่าเขากลับด้วย
ครับ ครับ
นะครับแล้วถ้ายิ่งด่ากลับเนี่ยบรรยากาศทางการเมืองมันจะเป็นบรรยากาศที่ความเป็นรัฐบาลมันจะ มันจะไม่แกลนมันจะมันจะไม่สง่างาม
อืม